สามรอบครับสามรอบครับ มาแล้วนะครับขบวนมาแล้ว อ่ะ มาแล้วครับมาแล้วขบวนมาแล้วครับ มาแล้ว อ่าประตูแรกเดี๋ยวเจ้าบ่าวฝากพูดเป็นแทนเพื่อนเจ้าบ่าวก่อนก็ได้ครับอ่าแล้วจับไมค์เลย โอเคประตูแรกตัวเล็กลูกมีอะไรคุยกับอาบอสไหมก่อนจะผ่านประตู
มึงกันปวนเล่ามานะมันจะเอาท้อง
อยากให้อาบอสทำอะไรครับ
ต่อจากกันฟองอ่ะ ก็แม่แน่แม่แน่กูเตรียมมาครบหมดแล้วแต่
พูดเลยลูกพูดเลยลูกพูดใส่ไมค์เลยพูดเลยครับ อยากให้อาบอสทำอะไรครับ ขอขอขอให้ขอจะขอให้อาบอสร้องเพลงให้ฟังสักท่อนหนึ่งใช่ไหม <laughs> ขอให้อาบอสร้องเพลงให้ฟังสักท่อนหนึ่งเพลงรักอ่าเพลงรักสักท่อนหนึ่งครับ ท่อนฮุกท่อนฮุกในฐานะเจ้าบ่าวเป็นนักร้องวันนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเลย
หยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว
โอเค เอาเอาเปิดประตูขอซองก่อนใช่ไหมลูกขอข้ามข้ามประตูก่อนใช่ไหม รับก่อนลูกรับลูกขอบคุณครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวพี่ส่งไมค์ต่อให้เอาประตูแรกเปิดเลยนะครับ ต่อไป เอาบอลเดินตามได้เลยครับประตูที่สองเชิญเลยลูกเชิญเลย
เปล่าก็ได้ค่ะนี่ อันนี้ต้องได้นักแบบนะ
จะเฮือยังจะเฮือยัง
อะไรนะลูกอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้ต้องขอนักนัก
อ่าให้เต้นเพลง
ให้เต้นเพลงงัดทำงัดพี่บอก <laughs> ให้เจ้าบ่าวใช่ไหมครับหรือให้ใครลูกให้ใครเอ่ยเจ้าบ่าว
หัวใจไอ้ร้องว่าโดดีโด
ร้องได้ไหมร้องได้ไหมร้องได้ไหมลูก
เต้นมาตก
ดูร้องเองได้ไหม เออเออ โอเค อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดลูกยังไม่ได้ซองอย่าเพิ่งเปิด อ่ะโอเคโอเคขึ้นไป
ว้าว
โอเคผ่านประตูที่สอง ประตูที่สาม
เดี๋ยวให้เจ้าบ่าวนะคะร้องเพลงโกโกวาแต่เปลี่ยนเนื้อเป็นให้เมียจ๋าได้ไหม ตอนนี้เปลี่ยนสถานภาพละ จะเป็นสามีภรรยาละมา
หนึ่งสองสาม มาแล้วเมียจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ซื้อไม่ได้ มาแล้วเมียจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาแค่สิ่งดีดา
โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ต้องต้องเอาครับแม่ต้องเอา
ต้องเอานะคะ
ส่งไปต่อลูกส่งไปต่อประตูต่อไปเลยโอเค อ่ะเอมี่ยังไงดี
ไม่ทันได้เตรียมตัวเลยนะคะ ขอให้เจ้าบ่าวนะคะเต้นโดดีโดพร้อมกัน
มาแล้ว
เอาให้เหมือนอยู่ที่ห้องส่วนตัวเลยได้ไหมเอาแบบว่ากระแทกแรงเลยได้ไหมคะได้ไหมร้องไปด้วยเต้นไปด้วยเอาเอาโอเคเดี๋ยวให้นักร้องหญิงร้องให้แล้วก็เดี๋ยวบอสเต้นนะโอเคไหม
ไม่เอาดูก่อนมีมี title ไหม
เอาเอาเพลงได้ไหมเอาเพลงได้ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่
ตัวอย่าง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  หัวใจไอ้ร้องว่าโดดีดงดีโดดีดงมาเต้นบ่ตกก็เลยโทษ
หัวใจไอ้ห้องดังว่าโดดีดงและดีโดดีดง ลองต้องลองลอง
อันนี้คนอื่นเขาเต้น
ไม่ผ่านอ่ะไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ต้องกระแทกแรงกว่านี้นะคะ
ขอเร็วกว่านี้ได้ไหมขอเร็วกว่านี้ได้ไหม
อ้าว หัวใจไอ้ห้องดังว่าโดดีดงและดีโดดีดงและมาเต้นหัวต้องลองต้องลองลองเด็กโดดีดง
ได้ไหมได้ไหม
ไม่เป็นไรไว้สำหรับคืนนี้นะคะ
โอเคไหม
โอเคค่ะได้แล้วค่ะ
ไม่ผ่าน
ขอบคุณครับ
ผ่าน
ต่อไป
ไม่ได้ดิ
สุดท้ายใช่ไหมสุดท้าย
ไม่เน้นเสียงไม่เน้นอะไรแต่อยากฟังเสียงแบบหนักหน่วงแบบไม่ใช่
ว้าว
ขอแบบบอกรักดังๆแบบไม่ต้องใช้ไมค์ได้ไหม
รักแมว
ไม่ใช้ไมค์เขาไม่ใช้ไมค์ อ่ะหนึ่ง
สองสาม
สาม
รักนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดังไหมข้างหลังได้ยินไหม
ได้ยิน
ได้ยินไหมไม่ได้ยินเอาอีกรอบ
เอ๊ะหนึ่งสอง
สองสาม
รักซานะ
รักใครใครรักใคร นะ
ใครรักใครรัก
อาจารย์สาวได้ยินไหมคะ ได้ยินไหม
ใครรัก
ใครรักซูซานเดี๋ยวก่อน
ใครรักซูซานใครรักซูซานใครรักซูซาน
โอเค จ้า
โอเคไหม
ดีไม่พูดผิดคนนะ
<laughs> ประตูอ่ะข้ามขาข้ามประตูหน่อยนะครับ ผ่านมาหมดแล้วนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนสินสอดขบวนขันหมากของเจ้าบ่าวนะเดินเลยครับขบวนเดินเลย เดี๋ยวขอใบสีให้เจ้าบ่าวหน่อยนะครับขบวนเดี๋ยวตามเจ้าบ่าวได้เลยนะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเจ้าสาวอย่าเพิ่งถือครับพี่สาวถือไว้ก่อนโอเค เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเชิญเลยครับเอาใบสีให้เจ้าบ่าวเลยครับพี่เอาใบสีให้เจ้าบ่าวเลยใบสีให้เจ้าบ่าวเลยนะครับ โอเคนะครับเรียนเชิญเลยครับเจ้าบ่าว ญาติญาติเชิญด้านในคุณพ่อคุณแม่เชิญด้านในได้เลยนะครับด้านหน้าเลยโอเคพี่เขาตามไปเลยก็ได้เดี๋ยวพี่จัดการตรงนี้เองก็ได้ครับโอเคเจ้าบ่าวเชิญเลยครับบอสครับนำใบสีไปมอบให้เจ้าสาวเลยนะครับขบวนเชิญด้านในได้เลยครับขบวนครับคุณแม่ครับโอเคเรียนเชิญด้านในได้เลยนะครับ มอบเลย เดี๋ยวซูซานหันหน้ามาเลยลูกหันข้างๆมานิดนึงขยับขยับมานิดนึงขยับมานิดนึงลูกโอเคหันหน้ารับเลยครับ
ครับอ่ะมองกล้องด้วยนะครับมองกล้องด้วยดีหนึ่งสองสาม โอเคครับอ่ะค่อยๆไล่กัน ดี
ซูซานส่งข้างหลังเลยครับลูกส่งส่งจอยเพื่อนถือก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เจ้าสาวครับนำใบใบสีแรกมอบให้เจ้าบ่าวนะครับรับเลย ฮะยิ้มยิ้มด้วยยิ้มด้วยบอสยิ้มด้วยมองกล้องแล้วหน้าหน่อย
เอ ครับผม
ขอบคุณครับบอสเจ้าบ่าวรับไว้เลยครับเพื่อนเจ้าสาวนำใบสีมอบให้เจ้าสาวเลย ซูซานถือไว้เลยนะครับ
สุซานถือถือไว้ข้างตัวครับเหมือนเหมือนกันเลยบอสบอสถือไว้ข้างตัวโอเค
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะขอมองกล้องนะหนึ่งสองสาม ขอหันหน้ามองกันหนึ่งทีสบตากันหน่อยโอเคดีสวยครับหนึ่งสองสาม ครับผม
ขอบคุณครับทุกท่านครับเราจะต้อนรับบ่าวสาวเข้าสู่พิธีขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับค่อยๆเดินช้าๆครับเดินคู่กันมาเลยครับเจ้าบ่าวครับเดินคู่กันมาเลยเพื่อนเจ้าสาวเดินตามเลยครับสองแถวเลย
โอเคสุซานเอาดอกไว้ข้างตัวเหมือนเดิม
อ่าเชิญเลยครับ สุซานถือไปข้างๆอาบังนะฮะเดินเดินไปด้วยยิ้มไปด้วยครับบ่าวสาวเดินไปด้วยยิ้มไปด้วยเพื่อนๆตามได้เลยนะครับตามขบวนส่งตัวเลย ส่งตัวเข้าพิธีนะครับ เชิญเลยนะครับ และผมจะขออนุญาต เชิญคุณพ่อคุณแม่ ด้านหน้าพิธีการด้วยนะครับ บ่าวสาววางใบสีไว้สองฝั่งได้เลยครับวางเลยนะครับ วางวางใบสีเลยนะครับวางใบสีเลยก็ได้เพื่อนช่วยได้นะครับเพื่อนเจ้าสาวรับใบสีช่วยวางได้ลูกนะ ขอบคุณครับเพื่อนๆเดี๋ยวยืนอยู่ข้างๆตรงนี้ด้วยกันนะโอเค ผมจะขอเรียนเชิญนะครับคุณพ่อและคุณแม่ทั้งสี่ท่านของคู่บ่าวสาวโดยเริ่มจากคุณพ่อคุณแม่ของทางเจ้าสาวนะครับเรียนเชิญคุณพ่อนะครับพันโทสุรพัฒน์และคุณแม่ธัญพัฒน์แก้วพันศักดิ์ด้านบนเวทีนะครับ ตรงนี้เลยนะครับคุณแม่อยู่ตรงกลางตรงโต๊ะที่สองเลยและคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวเรียนเชิญคุณ คุณพ่อนิคมนะครับและก็คุณแม่สายพินสิทธิแก้วครับด้านบนเวทีเลยนะครับคุณแม่อยู่ตรงกลางเลยครับเรียนเชิญครับ ผมคุณพ่อแม่ขอถอดแมสแป๊บหนึ่งนะครับผมในช่วงของพิธีการแป๊บเดียวนะครับ นี่นะครับ โต๊ะสามารถนั่งได้เลยนะครับญาติญาติเพื่อนๆครับเชิญนั่งได้เลยนะครับนั่งในช่วงพิธีการในช่วงแรกนี้สักครู่หนึ่งก่อนนะครับ เราจะได้ร่วมกันเป็นสักขีพยานร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเรานะครับวันนี้ นอกจากคุณพ่อ นิคมและคุณแม่สายพินสิทธิแก้วนะครับและก็ทางเจ้าสาวก็จะเป็นคุณพ่อสุรพัฒน์คุณแม่ธัญพัฒน์แก้วพันศักดิ์นะครับบุคคลสำคัญของคู่บ่าวสาววันนี้เดี๋ยวเราจะขออนุญาตต้อนรับคู่บ่าวสาวของเราอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเจ้าสาวของเรานะครับน้องซูซาน(อินท์ชลิตาแก้วพันศักดิ์และเจ้าบ่าวครับน้องบอสณัฐพงษ์สิทธิแก้วขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้าสู่พิธีนะครับ ด้านหน้านั่งได้นะครับเรียนเชิญนะครับ ท่านไหนที่ยืนอยู่เดี๋ยวเราจะใช้เวลาตรงนี้สักแป๊บหนึ่งเพื่อจะได้ร่วมพิธีกันอยากให้ทุกท่านได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะได้อยู่ในพิธีกับบ่าวสาวนะครับเรียนเชิญนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้ช่างภาพของเราบันทึกภาพในช่วงแรกนี้ไว้สักครู่เดียวนะครับและผมมายวัชรวีจะขออนุญาตเป็นพิธีกรผู้ดำเนินพิธีการในช่วงของพิธีมงคลสมรสของคู่บ่าวสาว น้องบอสน้องซูซานนะครับโดยในลำดับแรกนะครับ จะเป็นพิธี มอบ สินสอดทองมั่นนะครับผม ในช่วงแรกนะครับจะขออนุญาตเชิญเจ้าบ่าวครับยกพาน เงินสิน